ก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD ไว้ด้วยนะ
บอกเลยค่ะว่าทุกคนน่ะจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเรา MINDY แน่นอนค่ะ
พวกเราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆ มาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามเวลาดูพวกเรานะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนกด sub กันไว้เลยค่ะ
มาติดตามกันเยอะๆนะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
MINDY
และตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง
MINDY Reaction
อ่ะ ก็วันนี้นะคะ กลับมาอีกแล้วกับรายการนี้ วันนี้เราจะมา reaction เพลงอะไรคะเพื่อน
เพลง Lips Hips Kiss ของพี่พี่ Kiss of Life
ยา
พี่สาวพวกเราเองนะคะ
เรามีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตของพี่ๆ Kiss of Life มาด้วย
ถูกต้อง และนี่คือ comeback
ถูกต้อง
หลังจากที่เราไปดูมาคือตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนั้นอะเราไปดูกันแล้วเราก็โดนพี่ๆตกฉ่ำเลย
ๆได้จับมือด้วย
ใช่ คือแบบ
พี่เขาเดินมา
เรานั่งอยู่ในที่ที่แบบโคตรจะ perfect seat คือแบบเราเจอพี่ๆทุกคนแบบใกล้มากแล้วแบบ โอ๊ยอกอีเป็นจะแตกตาย
แล้วเขาเต้นต่อหน้าเราเลย
ใช่
แล้วเห็นตอนนั้นคือแบบ
ตายแล้วพี่ไม่ไหวแล้วเต้นแบบได้ทำหัวใจด้วยด้วยซ้ำอะ
รู้สึกเข้าใจแฟนคลับแล้วว่าทำไมแฟนคลับเขาถึงได้แบบว่า เฮ้ย หนูจะไม่คุยกับพี่อะไรอย่างงี้
แต่วันนั้นอะหนูรู้สึกว่าพวกเราน่ากลัวมาก เพราะว่าตอนออนนี่เดินมาทุกคนแบบ
มันจะคนไหวได้ยังไง คือนางฟ้าสี่คนอยู่ตรงหน้าเราแล้วอะ
แล้วก็ไม่พอจะเล่าว่าตอนที่มันจะมีแบบwalk through พี่ๆเขาใช่ไหมตอนแบบจะออกจากห้อง แล้วพวกหนูไป twerk ใส่พี่เขาถ้า sticky อย่างเงี้ยออนนี่ซาดาเฮ
อันนี้
เดินออกไปแล้วแบบพี่เขาจะคิดว่าเราแปลกขนาด
แล้วหน้าเขาเหวอเลยเว้ย
ต้องให้เขาจำเราได้ เอาเป็นว่าเรามาดู MV ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
Let's
ลุยตื่นเต้น
5 3 2เริ่ม โอ้ยว้าวหมวกไหมพรม
ได้เพลงกันค่ะว้าว
อุ้ย experiment เหรอ Dentist เหรอ
อุ้ย
อ๋อ เหมือนหนังเรื่องนี้เลย
เออมันเคยเห็น
เหมือนอวตาร
อุ้ยพี่ลัตตี้สวยพี่ลัตตี้
ว้าวสีผมถูกต้อง
เอาล่ะแต่เพลงดีมากเลย โอ้ย
ขนลุก
โอ้โหชีเบล
ดูบิดหน้าม้าของทุกคนเลย
มันล้ำมากเลยเหมือน Resident Evil เลย
ว้าว
สมองไหล
โอ้
เฮ้ย
เข้าใจแล้ว
จริงใจมาก
โอ้
อุ้ย
โอ้ย เออ
เจ๋วอะ
พี่สาวสุด
เหมือน AI อะ
สวยอะ
สวยเกินคน
ตัวจริงน่ารักมาก
โอ้โหเสียง
สวยมาก
ดีอ่ะ
เออจริตจริตลูก
เออเอามาเว้ย
I'm free at six สวยโอ้ยดีมากเลยอะ โอ้
พี่สาว
อันนี้เราได้จริตเช็ดโต๊ะใหม่แล้วนะคะ
เช็ดอย่างนี้นะคะวันหลัง
คือนั่งบนโต๊ะแล้วเช็ด
ใช่
ว้าว
ปากสวยอะ
ว้าว
ว้ายจังหวะคงอึ๋ม โอ้โห ขอดูคนคุณเบลหน่อย โอ้โห
บิดได้บิดอ่ะ จริง
เพลงดีมากอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ท่าอะไรอ่ะ
ดึงขา โอ้
โคโรดีมากอ่ะ
โห
ไอ้จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบอย่างนี้เลยเหรอ
ยังไม่จบยังไม่จบ สวยอะ
ทางออก
เดินไปไหนกัน
โอ้
ว้าว
จบแบบฮะ
มันอาจจะมีภาคต่อไปหรือเปล่า
เพราะในหลังแค่สองคน
น่าจะไม่มีแค่นี้
อาจจะมีต่อ มา ชอบฉากไหนที่สุดกัน
เรียงจากของเปาบ้าง
จากเปาใช่ไหมชอบฉากเปิดเลยค่ะที่แบบเหมือนมันอยู่ในท่ออะไรสักอย่าง แล้วค่อยๆซูม member แต่ละคนแบบแล้วทุกคนก็จะนิ่งๆแล้วก็
อะอะไรนะเพลงไงนะ
อยู่นิ่งๆแล้วแบบ lip sync อะแล้วก็นั่งนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ มันฉากมันดีเหมือน CG มันดีด้วยรู้สึกว่ามันเข้ากับ mood เข้ากับเพลงอะไรอย่างงี้ใช่
หนูชอบสองฉาก คือฉากแรกที่มันเป็นเหมือนแบบเขาซูมไปที่คอแล้วมันเป็นเวลาใช่ไหมมันเหมือนหนังเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเขาจะคอยบอกใช่เรื่องแบบ แต่ว่าเราจะมีเวลา
เวลาชีวิตปะ
ตอนไหน ใช่ รู้สึกว่ามันล้ำมากเหมือนแบบว่าเราไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็อีกฉากนึงก็คือเหมือนตอนที่ฉากใกล้จบตอนที่มันแบบว่าเป็นไฟ silhouette แล้วทุกคนก็จะ <laughs> คือแบบเห็นแบบทรวดทรงทุกคนแล้วก็เห็นจริตทุกคนผ่านทางแบบที่ไม่ใช่สีหน้าแต่มันเป็นแบบเหมือน body language คือเห็นแล้วแบบ หุย พี่คะพี่ใจเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ทุกคนคือแบบ นี้มาก
ปึ้งของหนูนะคะ จริงๆหนูชอบทุกอันเลยแหละ คือเหมือนหนูชอบช็อตที่ นี่แหละ ตอนแรกเลยแล้วที่ตัดเป็นหน้าทุกคนอะคือแบบเฟี้ยวมาก แล้วก็หนูชอบช็อตที่พี่เขาทำเป็นภาพสีดำอะของแต่ละเอ้ยสีเทาของแต่ละคนอะคือสวยมากคือสวยจริง สวยปึ้ง แล้วก็แบบทุกคนแบบ เหมือนพี่นัตตี้ พี่เบล พี่จูลี่มีหน้ามาแล้วก็ย้อมสีผมเดียวกัน
ใช่
สวยมากท่าเต้นดีมากค่ะ
จริง
10 10 10 10เลิศ
เหมือน
นี่ละ
เหมือนแบบ MV นี้มันเหมือนมีความหมายแฝง
รู้สึกว่า
มันเป็นนั่ง
ต้องไปศึกษาทฤษฎี
ใช่มันเป็นเหมือนเวลาค่อยๆถอยลงแล้วมันก็มาตึง Kiss of Life เนี่ย
แบบแต่ละเวลาแบบใน MV มันมีแบบ
มันเวลา
สิ่งของในนั้นอะแบบเออ
ใช่ โดยเฉพาะเลข224อ่ะเดี๋ยวต้องไปตีความอีกที
ใช่
ใครที่แบบว่าเป็นแฟนตัวยงฝากบอกได้นะคะคอมเมนต์บอกได้
คอมเมนต์เล่าได้นะคะว่ามันยังไง
ใช่
ชอบเหมือนที่ทุกคนบอกเลย ทั้ง คือเลิศเกินแล้วก็เอ่ม vibe โดยรวมแบบ อันนี้ไอรีนึกถึงหนังไอที่มันนับถอยหลังเวลาชีวิตใช่ไหมนี่นึกถึง Resident Evil มันแอบเหมือนอยู่นะ แบบอยู่ในแลบอะไรเงี้ย เออเฟี้ยวแล้วก็ชอบตรงไฟ silhouette เหมือนกัน คือเลื้อยยังไงให้สวยขนาดนั้นอะแบบ <laughs> คือเลิศเกิน
สุดจัด
แล้วก็
คิดว่าตัวเองเลยอะ คือคงจะเหมือนแบบว่าแบบกำลังนวดกายภาพ
กระตุก แล้วก็ตอนที่มันเป็นไอเนี่ย ห้องกระจกกลมๆอ่ะ
ที่เป็นเหมือนท่อ
ใช่ที่เป็นแบบทรงกระบอกอ่ะ แล้วก็ตอนที่พี่จูลี่มาเกาะกระจกอ่ะ คือแบบ I'm dead อะ bro
I'm alive but I'm dead
คือทุกคนสวยมาก แล้วรู้สึกว่าเป็นคอนเซปต์ MV ที่แบบล้ำอ่ะ
ล้ำ
เหมือนดูหนังแบบ เหมือนแบบหนังไซไฟอ่ะ ไซไฟอวกาศอ่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วตอนจบก็คือแบบ คือติดตามตอนต่อไปมากแบบ continue อ่ะแบบ
มันดูหนัง
จบแล้วเหรอ
ใช่ทุกคนคือแบบว่าตอนที่มันจบปุ๊บพวกเราแบบฮะจบแล้วเหรออันนี้จบแล้วใช่ไหม
กำลังเพลินเลย
แล้วก็ jump scare
เฮ้ยมาอีกรอบยังไม่จบจ้า
ยังไม่จบค่ะหนูรู้สึกว่ามันล้ำรู้สึกว่าล้ำเหมือนกัน แล้วก็ชอบฉากที่เป็น มันคล้ายๆลูกอมเป็นแบบสีฟ้าๆเป็นกลมๆอะแล้วก็จะมีแบบเลขเลขตรงนั้นอะแล้วมันก็จะเข้าฉากที่เป็นเต้นแบบ ไฟสลัวๆแล้วก็เต้นแบบว้าว choreograph ดีมากค่ะ ใช่ชอบมากชอบทุกอันเลย
หนูรู้สึกว่ามันแบบดูเพลินมากแบบอ้าวแป๊บแป๊บจบแล้ว คือเพลงก็คือแบบโอ้โหวายกำลังดีเลยแบบ มันนัวทุกอย่างมันนัวไปหมดเลยแล้ว ยิ่งดูไปด้วยฟังไปด้วยคือแบบดีมากๆ แต่ว่า part ที่หนูชอบอะไรเงี้ยหนูชอบตอนพี่ฮานึนแล้วกัน ตอนที่เขาแบบผมเปียกแล้วก็แบบจืบเลยอะสวยมาก oh my god รวมถึงฉากที่แบบเขาเปลี่ยนชุด ที่ไม่ใช่ชุดสีขาวอะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ชุดสีขาว ชุดสีที่มันสีเทาๆ กลมๆนิดนึงอะเปลี่ยนมาเป็นชุดแบบแนวเต้นแบบ street street hit different ดีมาก
มา
โคตรดี
ส่วนของ MUKKI ก็คือชอบเหมือนที่เกดชอบกับ PANGJANG ชอบอะไรที่แบบว่าท่อนแล้วแบบว่าคือมันเหมือนซูมหน้าแต่ละคนแล้วแบบทุกคนสวยมากแบบ visual จับสุดๆแล้วก็ชอบคุณเบลมากค่ะ คือเขาแบบนั่งบนโต๊ะแล้วก็เช็ดกระจกไง
ตัว
คือเช็ดโต๊ะอย่างงี้คือวันหลังถ้าเกิดว่าเราน้ำทำน้ำหกปุ๊บเราห้ามเช็ดธรรมดาทางนี้ไม่ได้นะคะต้องอย่างนี้นะคะนี่ต้องเช็ดแบบจริตชีเบลเท่านั้นแล้วก็มีทางอย่างนี้ คือจริตคือ
เช็ดโต๊ะเสร็จเช็ดคอตัวเอง
ถูกต้องเอามาแบบ เอ้ย คอแห้งอ่ะ ขอเช็ดหน่อยไม่ใช่อะไร เออ แล้วก็ชอบฉากที่เหมือนทุกคนเหมือนอยู่ในกระจกอะไรสักอย่างแล้วเขาก็เกาะอย่างเงี้ยนั่นอย่างนั้นฉากเดียวกับเพลงจัง แล้วแบบตอนนั้นคือพูดเลย อยากเห็นชีเบลเกาะอ่ะ แล้วก็มาปึ้งแป๊บหนึ่งแล้วก็ <laughs> แต่ก็คือชอบมากหลายๆฉากคือทุกคนสวยมากๆ
สวย
สวยแบบเหมือน
สวยกินคน
ใช่สวยกินคนมากแบบตั้งแต่พี่นัตตี้มาคือโอ้
ได้เลยอย่าเพิ่ง
คือชอบมากพูดก่อนสวยมากค่ะ หนูรักเขาค่ะหนูชอบพี่จูลี่ด้วยค่ะ หนูชอบฮานึน ชอบชีเบลชอบพี่นัตตี้ค่ะ รักค่ะ
เย้
ซารามิ
นี่เพลงนี้มันปึ้งมันเลิศเนาะ ก็เชื่อว่าจะมีเพลงอื่นอีก เพราะว่ามันน่าจะออกมาเป็นอัลบั้มใช่ไหม
รอฟังเพลงต่อไปเลย
เดี๋ยวพวกเราจะมา react อีกแน่นอนยังไงก็ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ารู้ว่าความหมายของเพลงนี้มันเป็นยังไงหรือว่ามี deep meaning อะไร behind it ก็
พิมพ์มาได้
คอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้MINDY ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง BDLMD ไว้ด้วยนะ
บอกเลยค่ะว่าทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเรา MINDY แน่นอนค่ะ
พวกเราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆมาให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ยิ้มตามเวลาดูพวกเรานะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคนกด sub กันไว้เลยค่ะ
มาติดตามกันเยอะๆนะ